สวัสดีครับ พบกับผม Hugo Jaruwat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Step Hero นะครับ ที่ได้ทำการเปิดโหมด พี วี พี ให้เราได้เข้าไปเก็บคะแนนกันได้แล้วนะครับผม โดยผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดประจำซีซั่นแรกนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญฮีโร่จำนวน สี่หมื่นห้าร้อย ฮีโร่นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็สูงกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับรองลงมาก็จะได้รางวัลตามตารางที่โชว์อยู่นี้นะครับผม ในส่วนอันดับที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบห้า ฮีโร่ หรือเป็นเงินไทยก็ราว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ วิธีเข้าร่วมก็ง่ายๆครับสำหรับคนที่มีตัวละคร Step Hero อยู่แล้วก็สามารถกดเข้าไปสุ่มเจอผู้เล่นคนอื่นได้ในโหมด Arena นะครับ จัดทัพของคุณจะตัวเดียวก็ได้ แต่เพื่อนๆก็สามารถจัดทัพได้สูงสุด ห้า ตัวนะครับ ทุกครั้งที่ชนะนะครับก็จะได้ค่า point นับคะแนนในเกมที่ชื่อว่า Elo มานะครับ และถ้าคุณแพ้ก็จะเสีย Elo เช่นกันนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถเข้าไปแข่งได้วันละ สิบ ครั้งนะครับ และในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะมีเวลาให้เราเก็บคะแนนถึง สาม อาทิตย์ด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะรีเซ็ตเพื่อนับคะแนนใหม่ในซีซั่นหน้า สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละคร Step Hero นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อตัวละครกันได้ที่เว็บไซต์ step hero dot io นะครับ หรือจะตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ในใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ในคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการซื้อตัวละครฉบับจับมือทำหรือสำหรับ beginner นะครับ รอติดตามชมกันได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ